สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ปฏิบัติการที่ห้าการหาความเข้มข้นที่แน่นอนของสารละลายมาตรฐาน ศูนย์จุดหนึ่ง Normal Sulfuric acid ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วเรามาเริ่มเรียนรู้กันดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาทำความเข้าใจกับวัตถุประสงค์ของปฏิบัติการนี้กันดีกว่าค่ะ ปฏิบัติการนี้นะคะ มีวัตถุประสงค์เพื่อเตรียมและหาความเข้มข้นที่แน่นอนของสารละลายมาตรฐาน Sulfuric acid ตามมาด้วยหลักการของปฏิบัติการที่ห้านะคะสารละลาย Sulfuric acid สามารถนำไปหาความเข้มข้นที่แน่นอน โดยการไทเทรตโดยตรงกับสารมาตรฐานปฐมภูมิ โซเดียมคาร์บอเนตที่มีความบริสุทธิ์สูง ด้วยปฏิกิริยากรดด่างจากปริมาณกรดที่ใช้ทำปฏิกิริยากับสารมาตรฐานที่ทราบน้ำหนักที่แน่นอน สามารถคำนวณหาความเข้มข้นของสารละลายได้ เรามาทำความรู้จักกับปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นกันดีกว่านะคะ โดยขั้นแรกคือกรดกับเบสทำปฏิกิริยากัน โดยกรดซัลฟูริกทำปฏิกิริยากับเบสหรือสารประกอบเกลือของคาร์บอเนต โดยให้โปรตอนจากกรดซัลฟูริกทำปฏิกิริยากับคาร์บอเนตจากโซเดียมคาร์บอเนตสองคือการสร้างเกลือและน้ำ เกิดการสร้างเกลือโซเดียมซัลเฟตและน้ำจากปฏิกิริยา และมีการปล่อยแก๊สคาร์บอเนต ซึ่งแก๊สคาร์บอเนตเนี่ยจะทำปฏิกิริยากับโปรตอน เพื่อสร้างแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์และน้ำค่ะ ต่อมานะคะเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับสารเคมีที่เกี่ยวข้องในปฏิบัติการนี้กันดีกว่าค่ะหนึ่งนะคะก็คือ Sulfuric acid solution สอง anhydrous sodium carbonate และสาม methyl orange ค่ะ เรามาเริ่มที่วิธีการทดลองกันดีกว่าค่ะ ขั้นแรกนะคะ คือชั่งสารมาตรฐานปฐมภูมิ แอนไฮดรัสโซเดียมคาร์บอเนตอย่างถูกต้องให้ได้น้ำหนักประมาณ หนึ่งร้อย มิลลิกรัม ก่อนที่จะไปรับชมวิดีโอ เรามาทำความรู้จักและเรียนรู้กับวิธีการชั่งกันดีกว่าค่ะ วิธีการชั่งนะคะแบ่งออกเป็นสองรูปแบบค่ะ นั่นก็คือ weight by addition และ weight by difference ค่ะ โดยแบบที่หนึ่งนะคะนั่นก็คือ weight by addition หรือการชั่งแบบเติม มักใช้กับการชั่งสารมาตรฐานที่มีความคงตัวดีระหว่างการชั่งเนี่ย ไม่ดูดความชื้น ไม่นิยมใช้ชั่งสารตัวอย่างไฟฟ้าเพื่อการไทเทรตค่ะ และวิธีการชั่งแบบที่สองซึ่งเป็นแบบที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ เป็นการชั่งแบบ rate by difference เป็นวิธีการชั่งน้ำหนักที่ใช้ในงานวิเคราะห์เชิงปริมาณ ซึ่งมีการชั่งน้ำหนักสารโดยวิธีการหาความแตกต่างของน้ำหนักก่อนและหลังการไทเทสารจากภาชนะชั่งน้ำหนัก วิธีการนี้นะคะจะช่วยให้การชั่งเนี่ยมีความแม่นยำมากยิ่งขึ้นค่ะ ถ้าพร้อมรับชมแล้วเรามาเริ่มดูวิธีการชั่งได้เลยค่ะ โดยลำดับแรกนะคะ จะต้องคำนวณหาน้ำหนักที่ต้องชั่งห้อง ศูนย์จุดหนึ่ง กรัมบวกลบ สิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งช่วงที่ได้จะอยู่ในช่วง ศูนย์จุดศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ ถึง ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ กรัม จากนั้นจะมีการชั่งน้ำหนักภาชนะบวกผงยาก่อนไทเทสาร และจดบันทึกต่อมาจะเป็นการชั่งน้ำหนักภาชนะบวกผงยาหลังไทเทสารค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ เติมน้ำ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร แกร่งให้สารละลายละลายจนหมด ตามด้วยการเติมเมทิลออเรนจ์สองหยดค่ะ เรามาดูเทคนิคการตวงกันดีกว่าค่ะ การจับไซลินเดอร์ให้จับด้วยมือข้างที่ถนัด จากนั้นเทของเหลวจากบีกเกอร์ลงในไซลินเดอร์ อ่านปริมาตรสารละลายในไซลินเดอร์ โดยให้ระดับปริมาตรอยู่ที่ระดับสายตา ขั้นตอนที่สามนะคะ เติมไตเตะด้วย ศูนย์จุดหนึ่ง Normal Sulfuric acid solution ทีละหยดพร้อมทั้งแกว่งอย่างสม่ำเสมอ เมื่อใกล้ถึงจุดยุติสารละลายจะเปลี่ยนจากสีเหลืองเป็นสีชมพูอมส้มหรือแซลมอนพิงค์นั่นเองค่ะ การไตเตะทุกครั้งต้องนำไตเตะเสมอ อ่านและจดบันทึกปริมาตรก่อนเริ่มการไตเตะใช้มือด้านที่ถนัดจับส่วนบนของฝาเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการเกร็งฝาในแนวนอนขณะทำการไตเตะ ขั้นตอนที่สี่นะคะนำไปต้มจนเกิดฟองอากาศและสีชมพูกลับกลายมาเป็นสีเหลือง ขั้นตอนที่ห้านำกลับมาไตเตะต่อโดยหยุดไตเตะในปริมาณที่น้อยที่สุดอย่างช้าๆทำจนได้สารละลายสีชมพูที่คงตัวไม่เปลี่ยนสีเมื่อนำสารไปต้มค่ะ การไตเตใช้มือที่ถนัดจับส่วนบนของฝาเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการแกว่ง มืออีกข้างจับอยู่ที่ stopcock ของบิเรตเพื่อใช้ในการหุ้มการเปิดปิดบิเรตให้การไหลออกของไทแทนเป็นไปตามที่ต้องการ ให้ stopcock และค่อยๆปล่อยให้ไทแทนไหลลงในฝาในลักษณะที่ระยุดอย่างต่อเนื่อง และนี่นะคะคือรูปเปรียบเทียบก่อนและหลังทำปฏิกิริยานะคะ สำหรับวันนี้กลุ่มของพวกเราขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ